สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เรามีสินเชื่อตัวใหม่จากทางธนาคารกรุงไทยที่มีชื่อว่าสินเชื่อกรุงไทยใจดีมาแนะนำกัน วงเงินให้กู้ยืมแบบเร่งด่วนตั้งแต่ 5,000 บาทจนถึง 100,000 บาท โดยไม่ใช้คนค้ำประกัน สามารถสมัครได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารกรุงไทย ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่ธนาคารให้เสียเวลา อนุมัติรู้ผลไวภายใน 5 นาที รายละเอียดต่างๆ ฟังในคลิปนี้ได้เลย สำหรับวิกฤตของสถานการณ์โควิด -19 ทำให้ชีวิตหลายคนเปลี่ยนไป ไม่มีเงินเก็บ เงินเก็บหมด ไม่มีงานประจำ ทุกอย่างพังไปกับตา ไม่ติดโควิดชีวิตก็เปลี่ยนได้ ทำให้หลายสถาบันการเงินได้ออกแคมเปญเพื่อช่วยเหลือประชาชนในช่วงวิกฤตแบบนี้ โดยล่าสุดธนาคารกรุงไทยได้ปล่อยสินเชื่อ กรุงไทยใจดี ปล่อยกู้สูงสุดถึง 100,000 บาท โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือคนค้ำประกัน และที่สำคัญ อนุมัติรู้ผลภายใน 5 นาที โดยวันนี้ทางทีมงานได้เข้าไปเช็คข้อมูลที่เว็บไซต์ของธนาคารกรุงไทยได้ข้อมูลมาว่าสำหรับสินเชื่อตัวนี้ คนที่จะยื่นกู้ต้องมีคุณสมบัติคือเป็นลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารกรุงไทย โดยสามารถสมัครสินเชื่อผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กหรือกรุงไทยคอนเน็กได้เลย โดยมีเงื่อนไขและข้อจำกัดดังนี้ 1. ลูกค้าจะได้รับการอนุมัติวงเงินหมุนเวียนสำรองพร้อมใช้สูงสุดถึง 100,000 บาท ซึ่งแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับเครดิตและฐานเงินเดือนของแต่ละคน 2. ลูกค้าสามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กหรือกรุงไทยคอนเน็กได้เลย โดยรู้ผลไวภายใน 5 นาที โดยจะมีข้อความจากทางธนาคารส่งไปให้ หากเป็นลูกค้าของธนาคาร โดยธนาคารจะมีข้อมูลของเราอยู่แล้ว ในส่วนของเอกสารที่ใช้สำหรับสินเชื่อกรุงไทยใจดี ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย ฟรีค่าธรรมเนียม ระยะเวลาให้กู้ 1 ปี โดยต่ออายุโครงการทุกปีโดยอัตโนมัติ โดยทางธนาคารย้ำว่าเงื่อนไขของคุณสมบัติของผู้ขอกู้ ต้องเป็นลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารกรุงไทย และได้รับการเชิญชวนให้มาสมัครสินเชื่อ ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กหรือกรุงไทยคอนเน็กเท่านั้น สำหรับรายละเอียดสินเชื่อเงินให้กู้ยืม สินเชื่อกรุงไทยใจดี 1. สามารถกู้ยืมได้ตั้งแต่ 5,000 บาทจนถึง 100,000 บาท 2. วงเงินให้กู้ยืมสูงสุดถึง 100,000 บาท 3. สามารถสมัครได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กและรู้ผลไวภายใน 5 นาที 4. ไม่ต้องใช้เอกสาร ไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกัน 5. ไม่ใช้ไม่เสียดอกเบี้ย พร้อมฟรีค่าธรรมเนียม สำหรับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 15% ต่อปี หรือคิดง่ายๆ คือ 1.25% ต่อเดือน สามารถเลือกผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 60 เดือน ในส่วนของวิธีการสมัครสินเชื่อกรุงไทยใจดี ผ่านแอปพลิเคชันของทางธนาคารกรุงไทย ขั้นตอนแรกต้องทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กโดยสามารถดาวน์โหลดที่ App Store หรือ Play Store จากนั้นให้ทำการเปิดบัญชีเพื่อสมัครเข้าใช้งานแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กหากใครที่มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กอยู่แล้ว สามารถกดเข้าไปที่เมนูสินเชื่อ และกดสินเชื่อกรุงไทยใจดี จากนั้นให้กรอกข้อมูลในการสมัครได้เลย สำหรับคุณสมบัติของผู้ขอกู้สินเชื่อกรุงไทยใจดี ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กต้องเป็นลูกค้าที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารกรุงไทย และได้รับการเชิญชวนให้สมัครสินเชื่อ ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กหรือกรุงไทยคอนเน็กเท่านั้น หากใครมีข้อมูลสงสัยเกี่ยวกับสินเชื่อกรุงไทยใจดี สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร 02 111 1111 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารกรุงไทยสาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดต เกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการม.33 เรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ